นี่ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โห นี่เป็นทางเนินนะครับ
ได้เนินนิดเดียว
เดี๋ยวตอนปั่นแล้วก็จะเห็น
ตอนนี้ฮะ
อ่ายังยัง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานกันที่ เจ็ดคต เริ่มที่น้ำตกกะอาง นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ทีม engineer พร้อมไหม นี้เริ่มจากน้ำตกกะอ่างนะครับ วันนี้อากาศดีงามครับ ลีลา
เมื่อกี้เจอน้องมาวิ่งเทรล
เออเพราะว่า
วิศวะรุ่นเก้าเอ้ยแปดเก้า
นี่
มันล้มแต่ว่ากูล้มวันแรก
เออ
กูว่าปั่นอีกสองร้อยโลได้มั้ง ก็ไม่เป็นไร
ครับ โอ้พี่ชู มีทั้งพี่ชูและน้องชู ไอหัวตั้งเป็นไงเทประจำไอหัวตั้ง เลยเลยครับแซงไม่ได้เลย สามหกศูนย์สามหกศูนย์ เฮ้ย ก็เลย เนินแรก สบายสบาย เอาเฮียอูแซงเหรอ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ โอ้โหพลังสามร้อยวัตต์
เฮ้ย เฮ้ยระวังระวัง
คือ โอเคลงแล้ว
เออนี่สวยพี่
เส้นนี้สวยงาม
ข้างหน้ากลางเต็นท์เนี่ยตรงนี้
เส้นนี้ต้นไม้ดีครับ
สวยสวย
ไม้ยางด้วย
ร่มรื่น กางเต็นท์เยอะแยะเลย มาแล้วต้องมาแล้ว โอเค รถรางมาแล้วหลบหลบหลบ
นั่งรถรางไปดิ
ระวังรถข้างหลังด้วยพี่ชูระวังรถ
เออ เอานั่งได้ไหม
ไม่ได้เข้าไปนะครับอุทยาน ก็เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกอื่นแล้วกัน แต่ในเส้นทางนี้ร่มรื่นมากๆเราอยู่ที่กมที่สิบเจ็ด โอเคแมวโอเคไหม
โอเคค่ะ
กมยี่สิบสาม เส้นทางนี้เรากำลังจะไปที่ เจ็ดคตผานางอายนะครับ
มอไซค์ไปนะ
โอ้
อ้าวเหรอ
อันนี้เป็นฟาร์มมะม่วงหิมพานต์
ไอ้คันเดียวที่เรา
เฮ้ยมีวัวด้วยนะครับซ้ายมือ
เห็น
ไปมัน
อันนี้เราอยู่ที่กมสามสิบ
แล้ว
พี่จ้าไม่รู้ตามใครไปแล้ว
ฮัลโหล
เฮียโอ
ว่าไงครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
นิดนึง
<laughs> โอมุก
สบาย
สบาย ระวังเฮียอูอยู่ไหนมาแซงแล้ว มาแซงเจ๊มุกหน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเจอพี่เต้าแซงโอ้ยเฮียมุก เฮียอูไม่ธรรมดา โอ้โห
บังอาจ
โอเคเฮียอูเดิน อ่าเป็นวัดพอดีโอ้แถวนี้น้ำตกสวยงาม อากาศดีๆมากครับ
ไม่มีร้านกาแฟเลย
อันนี้เป็น อุทยานเขาใหญ่นะครับน้ำตกเจ็ดคตถึงแล้ว
มันตกอะไรอ่ะพี่นัทพี่นัท
คตครับ
เฮ้ยร้านร้าน
น้ำตกเจ็ดครับ เจ็ดคต นี้ป่ะ ก็อุโมงค์ต้นไม้ขนาดใหญ่ สวยครับร่มรื่นที่สุด นี่เป็นโดรนนะ
ร้านกาแฟนะแวะตอน
แล้วแต่พวกเขาเขาจะแวะแต่เราแวะทีหลังก็ได้
ขาลงนะ
เออ ก็แวะขาขึ้นมึงไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะ
ลงไปบอกเขาก่อนไหม ลงไปบอกเขาก่อน
ได้เดี๋ยวลงไปบอกเหนือนี้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สุดยอดทุกคนนิว
ฮะ ร้อยแปดสิบสอง
ชักครับคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คือ heart rate แล้ววัดนะ
ไม่รู้ ไม่ดู
เออ สบาย
โอ้พี่นัทอ่าเจมุก พี่ชู อันนี้พี่หนึ่ง วิดีโอ